ก็สวัสดีด้วยครับวันนี้เราจะมาวันนี้เราจะไปโลกที่เป็นโลกของ Ender Dragon อันใหม่ครับที่ได้อัปเดตมาตั้งแต่นานละเออ ครับเป็นโลกครับ ที่ใหม่มากอะ ผมแบบผมเพิ่งจะรู้ข่าวเองอะที่จริงมันมีอยู่แล้วนะ ผมเพิ่งจะรู้ข่าวครับว่าว่ามันมีโลกนี้ด้วย โอ้ยช้าจัง ก็ไปดูกันเลยนะไหนวะ นี่อันนี้ โลกนี้ นะครับ แล้วผมพาไปดูโลกใหม่นะครับเออไข่มังกือ นะครับเป็นไข่มังกือไข่มังกรนะครับ แล้วผมพาไปดูโลกใหม่กันก่อนเลยนะครับแต่ว่าโลกใหม่ นี่ไง นี่ก็คือโลกใหม่นะครับ โลกใหม่ที่มันอัปเดตมาตั้งนานแล้วแต่ผมยังไม่รู้เออจริง ว้าว หน้าตามัน หน้าแบบ เสีย ว้าวดูสิ อ่ะให้เรา ทำการไปเอา Ender Pearl มา Ender Pearl มาเตรียมพร้อม หนึ่งสองสาม ไหนวะ ปึ๊บ นี่ อ่ะ เราจะกลับโลกคืนยังไงเนี่ย ก็มาแล้วนะ เนี่ยเออโอ้โห อ่ะเจอปราสาทแล้ว นี่คือปราสาท ก็เกมนะครับ อันนี้ก็จะ กล้ามาเถอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ โดด ง่ายๆ ฮึบ ฮึบ ง่ายๆเว้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก นี่คือปราสาท นี่คือปราสาทของ Enderman นะ ตกแล้ว เออ ปิดขึ้นเลย โอ้ย ปราสาท อ่ะ โอ้ยเล่นยากชิบหายเลย เออ ในกล่องก็มีของพวกมีค่านะครับ นี่ก็คือปีกที่เราอยากได้มานาน ไปดูตัวเราก่อน ให้ใส่ปีกเข้าไป จากนั้นน่าจะเอาผุ ก็สมัครเลย เฮ้ยบินได้ว่ะบินได้จริงว่ะ อ่ะก็สำหรับโลกนี้ก็จะมีผลไม้ชนิดหนึ่ง ครับเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ให้ดูเลย นะครับเดี๋ยวผมผลไม้ชนิดไหนนะ นะครับเนี่ย จะมีผลไม้ ผลไม้ชนิดหนึ่ง ก็นะครับ อะไรวะ มันเอาอย่างนั้นได้ต่อ นี่ ถ้าผลไม้ชนิดนี้ก็เป็นผลไม้ที่หาย ก็ผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้ที่หายากที่สุดในเกมแล้วนะครับ มันเป็นผลไม้วาร์ปได้ครับถ้าเรามองไปที่ไหนมันก็จะวาร์ปได้อะ เป็นผลไม้วาร์ปได้ก็ข้อดี ก็เยอะนะ ข้อดีก็คือแก้หิวได้ข้อร้ายก็คือมันถ้าผลไม้หมดอ่ะมันจะใช้ไม่ได้นะ อ่ามันก็ น็อตก็ไป น็อตน็อตน็อตผู้สร้างเกมไมน์คราฟก็ สงสัยน่าจะ อยากไม่ให้ค่า Enderman นะ เรามาลองมาดู ไป ก็นะครับ ถ้าเราแตะมันก็จะระเบิดนะ ก็เป็นผลไม้ที่หายากเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดูต่อไปใน อี พี หน้าครับ